กล่องมันจะเปิด
พอเราซื้อบัตรแล้วเราก็จะได้ริสแบนด์แบบนี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่ ถ้าหายไปเขาจะตัดเรา100 บาท
<chuckles> ใจพี่สีหน่อยมอง ฉันลายตา
ก็แกะแล้วก็แปะเลยไง
แกะแล้วก็แปะเลยให้พนักงานเขาทำให้ก็ได้
ไหนล่ะ
ก็อย่างนั้นแกะได้แล้วไม่ใช่เหรอ เมื่อกี้เห็นลอกนะแปะเลย
ไม่ได้
ด้านนอกเขาก็มีของขายเต็มเลยเพื่อนๆคนเยอะวันนี้
อ๋อเหรอแปะเลยไม่ใช่เหรอ เออ
อยู่ไหมล่ะ
มันไปติดเสื้อมันไม่ได้ติดตรงกระดาษ
มีลำไยมีผลไม้
ก็หาย100นั่นแล้ว ยอมหายไปเลย
ให้เขาใส่ให้
มา เดี๋ยวใส่ให้เลยนะคะ อ๋อแน่นละ
ใช่ให้เขาใส่ให้
แน่นละ
ถ้าเราใส่ไม่ได้ให้พนักงานเขาใส่ให้นะคะ เขาจะใส่ให้ ใส่ให้ นี่เขาจะใส่อย่างนี้ พนักงานก็จะใส่
เชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เราจะเดินเข้าไปด้านใน
นักท่องเที่ยวท่านใดที่มาใหม่นะคะและมาตลาดท่านนะคะสามารถส่งตัวแทนหนึ่งท่านนะคะไปซื้อบัตรได้นะคะ
โอ้ทางเดินเขา มี
สวยจังเลย
ฟักแฟง
อันนี้ลูกอะไรเนี่ย
ฟักแฟงฟักนี่เขาคง
โอ้อันนี้ยาวมากเลยดูตื่นเต้นจัง โอ้จุ๊บ
ฟักลูกใหญ่ๆอันนี้ลูกจริงลูกปลอม
โอ้ ลูกอะไรเนี่ย
ลูกจริง
ลูกจริงดูฟักเลยค่ะเพื่อนๆโอ้ฟักใหญ่มากเลย
ทำไมมันลูกใหญ่จังเลยอ่ะ
ทางเข้าบุฟเฟ่ของเขา
โอ
สว้นเมเปิ้ล
นั่นเข้าขายจริงไหม
นี่ฟักลูกใหญ่มากเลยดูดิ้
โอ เอ้าทำไมมันทำยังไงเนี่ย
เขาก็ปลูกไว้เพื่อเป็นประดับ
ปลูกยังไงอ่ะ
เขาจะเก็บขายไหม เขาให้เข้าทางนี้ ทางเข้า
โอ้จุ๊บดูถ่ายลูกมันใหญ่ๆตียาวๆน่ะ
มองเห็นไหมมาเรามาเข้าทางนี้กันน่ะ ถ่ายให้หมีดู
มันได้ไหมเก็บกัน
เราไปเก็บผักตรงไหน
อันเดียวกัน
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
เราจะไปเก็บผักเราอยากได้ผักเราก็ไปเก็บผักค่ะเพื่อน300 เมตรเขาบอก พอเข้ามาก็จะเจอเนี่ย โอ้ร่มรื่นดีมากเลยเพื่อนๆ โอ้ทางเดินของเขาเป็นอุโมงค์ฟัก เป็นอุโมงค์ฟักนะเพื่อนๆ
โอ้จุ๊บจอถ่ายนี่เยอะๆดิลูกใหญ่ๆนั่นไปโชว์หน่อย บนหัวน่ะตายแล้ว
ไหนยืนหันหน้ามานี่นี่จับฟัก
จุ๊บ ใหญ่มากเลยโอ้
จับถึงไหม จับถึง <laughs> จับ ฟักใหญ่ๆจับถึงไหมคะ
บ้านอะไรหาดขาวคอยาว
บ้านหานเขาคอย ทางนี้เก็บผัก
ใช่เหรอ
น้องคะที่ให้เก็บผักอยู่ตรงไหน ตรงนี้เดินเข้าไปตรงนี้เหรอ
ดูนี่ก่อนดูสวยงามนี่ก่อน
เดินทางนู้น
นี่เข้าไปนี่ ตรงไปนี่ไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะมีเลี้ยวขวา
เดี๋ยวเราค่อยมาดูทางนี้ตามหลังก็ได้
ก่อนจะถึง ที่ว่าเข้าสวนนะครับ
บ้านไก่ไข่อารมณ์ดี
ใช่ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายตรงนี้เราถ่ายตรงนี้ก่อนได้ไหม เราถ่ายสวนลำไยในทางนี้สวนลำไย
ต้นมันก็มีแค่นี้
เรามาเก็บสวนลำไย นี่เป็นสวนลำไยค่ะเพื่อน เขาน่าจะให้เราเก็บลำไยได้
แต่เขามีบุฟเฟ่ต์
เขามีบุฟเฟ่ให้กินสวนลำไยสวนลำไยก็มีที่ให้นั่ง ยังไง
เขาไม่ได้ให้เด็กตรงนี้เขามีที่ให้เราเด็ด
เขามีที่ให้เราเด็ด คนเยอะเยอะ อ๋อลำไยเขาก็มีลำไยดกนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามันยังไม่ลูกมันยังไม่ใหญ่เขาให้เก็บได้เหรอ
เขาไม่ได้ให้เด็กกิน
อ๋อ
เขามีที่วางไว้ให้เรากิน
อ๋อ เดินตามนี่ก็จะมีแต่อุโมงค์ฟัก
อันนี้มันยังไม่ได้เข้าสวนไงที่ทางเข้าสวน
ทางเข้าสวน สวนก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ
นี่ไงที่เขาให้กินตรงนี้บุฟเฟ่
บุฟเฟ่ลำไยค่ะ อ๋อจุดบริการบุฟเฟ่ลำไยเราเข้าไปตรงบุฟเฟ่ลำไยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขาให้เราเก็บหรือว่ายังไง อ๋อเราต้องเป็นบุฟเฟ่ลำไยค่ะเพื่อนๆเราก็ไปเอาลำไยตรงนี้
เดินไม่สนลูก
หายนะ นี่เขานั่งกันเต็มเลย มีต่างชาติเยอะแยะนะคะเพื่อนๆมีต่างชาติก็คือพม่าเยอะค่ะ วันนี้ <laughs> เต็มไปหมดเลย
เดินไม่สนโลก
เราก็มาเอาลำไยตรงนี้ค่ะ หาที่นั่งเอาเองตามอัธยาศัย มาแล้วก็นั่งเขาก็มีโต๊ะให้นั่ง นั่งกินลำไยกันเพื่อน
มาสามคนคนละถาด
มาสามคนคนละถาด น่าจะใช่มาสามคนคนละถาด นี่ถ้าเรามาเขาจะมีบุฟเฟ่ลำไย ลำไยลูกใหญ่ มาสามคนคนละถาดเหรอ
กี่ถาดก็ได้ครับทานให้หมด
อ๋อคนละถาด ทองสีไปไหน
หยิบได้เลย
กินถาดเดียวยังไม่หมดกระเป๋า ดูลูกใหญ่มากเลย เราจะไปหาที่นั่งก่อน
ไปนั่งตรงนั้นก็ได้
ไปนั่งตรงไหนมันไม่มีที่นั่ง หาที่นั่งเอาเอง
เราคิดว่ามันจะมีไหมไม่มีหรอก
นู่นเขาลุกไปแล้ว
ไหน
ก็หาเสื่อนั่ง มีคนรอคิวเยอะแยะเลยไม่มีที่นั่ง
นู่นน่ะตรงนั้นน่ะ
เขากำลังจะลุกเหรอ เขากำลังจะลุกหรือเปล่า ไหน นี่มาทางนี้มาเนี่ยมาทางนี้ จะมีใครนั่งไหมคะเนี่ย ไม่นั่งแล้ว
นั่งเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยืนรอลูกด้วย
อ๋อ
นั่งเลยกี่คน
สามคนเขาไปนั่งตรงไหนตรงนู้น
ก็ไม่รู้
จะไปคนละทิศคนละทาง <laughs> มาเที่ยวก็สนุกดี <laughs> อากาศดีค่ะ
เออใช่มันลูกมันหาถ่ายรูปอยู่ก็เลยยืนรอเขาอยู่
เขาจะมาทางนี้เขาไม่มาเขาไปนั่งอยู่ตรงนู้นน่ะหรือจะไปทางนู้น
เออ แล้วแต่
แล้วแต่เขา
จะไปทางกับเขาก็ได้จะนั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้
ใช่ มาทางนี้
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าลูกมาก็ไปแล้ว อันนี้รอลูกเฉย
ใช่ มานั่งตรงนี้ดีกว่าคนไม่เยอะ
ๆอ่า
ตรงนู้นคนเยอะบรรยากาศเขาดีเขาไม่ให้เราเก็บ
หืม
เขาไม่ให้เราเก็บ
เก็บอะไร
ลำไยเขาเก็บให้เราเอง
อืม
ลำไยลูกใหญ่ๆ
เพราะว่าเขาทำใส่ถาดไว้เราไปถือเอาเลย
ใช่เราไปถือเอาเลย
อืม
กว่าจะมาถึงหลงไปตรงนั้นตรงนี้
อยู่ที่ไหน
อยู่กรุงเทพ
โอ้เหรอ
<laughs>
อันนี้ก็อยู่นครปฐม
อ๋อ มันเปียกทุกที่
เปียก เพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนมันนั่น
ฝนมันตก
<laughs> นั่งไปไม่ได้หรอก